ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยน O-ring ฝาวาล์วนะฮะซึ่งบล็อกเครื่องของ Honda นะครับที่เป็นเครื่อง 125 ตั้งแต่ประมาณรุ่นเวฟปาวาเนี่ยนะจะมีปัญหาเรื่อง O-ring ฝาวาล์วนะฮะฝาวาล์วเนี่ยจะมีฝาบนกับฝาล่าง ซึ่งฝาล่างเนี่ยมักจะซึมกันประจำนะฮะจะมีน้ำมันเครื่องซึมออกมานะครับปัญหาคือ O-ring เนี่ยเสื่อมสภาพนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า O-ring ใช้ part ตัวไหนนะฮะนี่คือ part number นะฮะของอะไหล่ Honda นะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหากันก็ซื้อไปเปลี่ยนกันเองได้นะครับ O-ring ชิ้นหนึ่งไม่กี่บาทฮะหลักสิบฮะสามารถเปลี่ยนเองได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูนะครับว่า O-ring ตัวนี้ถ้ามันรั่วเนี่ยต้องเปลี่ยนยังไงแล้วพอมันรั่วปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องต่างๆที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะซึมออกไปด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยน่าซึมออกไปเยอะแล้วล่ะเพราะว่ารถคันนี้ที่ผมจะทำการเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นบล็อกเดียวกับของตัว
Okay.
125 ปาวานนะฮะก็ใช้ O-ring เบอร์เดียวกันเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าวิธีการเปลี่ยน O-ring ทำยังไงครับฝาวาล์วนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะใช้บล็อกเบอร์8นะครับในการขันออกมานะฮะน็อตยึดเขามีแค่ 2 ตัวนะครับผมซึ่งเครื่องบล็อกนี้ของ
Okay.
Honda นะฮะถ้าใช้ไปถึงระยะหนึ่งก็จะมีอาการนี้กันทุกคนนะฮะแล้วมันทำให้น้ำมันเครื่องของเราก็หายไปด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเปลี่ยน O-ring กันก่อนแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสภาพฝาเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ O-ring ก็น่าจะเสื่อมสภาพแล้วล่ะเราก็ทำการแกะ O-ring เก่าออกค่อยๆแงะออกมาจริงๆมันต้องโค้งมนนะตอนนี้มันแบนเรียบไปแล้วนะครับมันถึงรั่วนะฮะเราก็ทำการแกะ O-ring เก่าแล้วค่อยเปลี่ยน O-ring ใหม่เข้าไปนะครับแต่ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราดูฝามันก่อนฝามันจะสกปรกนิดนึงนะฮะเนี่ยมันจะเริ่มมีคราบน้ำมันต่างๆแล้วก็ทำความสะอาดฝาก่อนนะฮะก่อนที่ทำการใส่
Okay.
O-ring ใหม่เข้าไปในการทำความสะอาดนะฮะเราใช้ตัวนี้นะครับโมตูลพาร์ทคลีนนะฮะสเปรย์ทำความสะอาดคราบน้ำมันอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ฉีดไปแบบนี้เลยนะครับคราบน้ำมันต่างๆนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับดูด้านหลังอ่ะฉีดไปคราบต่างๆนะฮะพวกคราบน้ำมันที่มันฝังแน่นก็ออกหมดนะครับไหนๆก็แกะมาแล้วก็ทำความสะอาดสักนิดนึงส่วนคราบน้ำมันที่มันหกอยู่ในแข้งต่างๆในกาดเครื่องก็สามารถใช้วิธีนี้ทำความสะอาดได้นะครับต่อไปนะฮะ O-ring ตัวใหม่นะครับตอนแกะถุงก็ระวังถ้าใช้มีดนะระวังไปโดนยาง O-ring ให้ดูยางใหม่ก่อนนะใกล้ๆนะครับเนี่ยเนื้อยางมันจะโค้งๆกลมๆแบบนี้นะฮะของเดิมเนี่ยมันแบนหมดแล้วเดี๋ยวให้ดูนะฮะของเดิมเนี่ยแบนตัดเลยวิธีใส่ก็ไม่ยากแล้วก็ใส่ตามร่องของมันเลยนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปแค่นี้ครับแล้วเราก็เอาฝาเนี่ยกลับไปปิดที่เดิมครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการ
Okay.
ปิดฝาที่ทำการเปลี่ยนตัว O-ring นะฮะตัว O-ring ใหม่ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับถ้ารถใครมีปัญหานะฮะเรื่องฝาวาล์วรั่วนะฮะหรือมีอยู่ๆมีคราบน้ำมันมาเกาะนะฮะก็สันนิษฐานได้เลยนะว่าฝาวาล์วตัวนี้นะครับมีปัญหาที่ O-ring นะฮะพอน้ำมันมันเริ่มซึมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องขาดด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ค่อยๆซึมออกตามรอยรั่วนะฮะตอนนี้เราก็ทำการขันพอตึงๆมือเอามือหมุนน้ำไปก่อนนะแล้วค่อยเอาตัวประแจนะขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำประแจเนี่ยมาขันให้แน่นอีกครั้งนะฮะ
Okay.
ไม่ต้องขันแน่นมากพอตึงๆนะฮะ พวกน็อตส่วนใหญ่ตามตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยตัวแข้งตัวอะไรมันเป็นมีเนียมนะฮะบางทีขันแน่นมากน็อตมันจะขาดนะฮะ CT นะครับใช้บล็อกเบอร์ 17 นะฮะน็อตโรงงานเป็นเบอร์ 17 นะครับแต่เมื่อกี้เราขันไปแล้วนะฮะพอขันไปเสร็จปุ๊บมันอ่อนแล้วเราก็เอามือค่อยๆคลายมันออกมา นะนี่คือน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องของเดิมเนี่ยเป็นถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น Mobil 1มั้ง Super Moto นะฮะระยะการใช้งานก็ระดับหนึ่งแล้วได้เวลาเปลี่ยนพอดีนะครับและน้ำมันเครื่องก็มีการซึมออกตาม O-ring ที่มันเสื่อมสภาพไปด้วยนะฮะก็คิดว่าน้ำมันเครื่องน่าจะขาดแล้วล่ะเนี่ยออกมาได้นิดเดียวนะจะหมดแล้วเนี่ยเมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องไหลออกมาได้ที่นะครับแล้วก็ขันโบ๊ะปิดเข้าไปนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เราก็ทำให้ดูกันหลายคลิปแล้วนะแต่ดูกันไปเผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็นนะฮะว่าเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องต้องทำอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ขันโบ๊ะถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าที่นะฮะเมื่อน้ำมันเครื่องมันออกมาเรียบร้อยหมดขันมือเข้าไปก่อนนะตอนใส่น็อตไขเข้าไปนี่ก็อย่าลืมใส่แหวนคืนให้มันด้วยนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็เอาบล็อกมาขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับขันแน่นๆพอตึงนะฮะไม่ต้องแน่นมากนะครับแล้วพระเอกของเราในวันนี้นะครับเป็น
Okay.
Liqui Moly Formula นะครับเบอร์ 10W40 ขนาด 0.8 นะครับหรือ 800 ml นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วภายในมันก็คือ Liqui Moly Street นั่นแหละฮะแต่ว่าของ Liqui Moly เนี่ยถ้าเป็นขวดลิตรจะเรียกว่า Street นะครับแต่ถ้าเป็นขวด 0.8 จะเรียกว่า Formula นะครับตัวนี้เป็นมาตรฐาน MA2 นะฮะ API ก็เป็น API SN กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัทคาร์แลกประเทศไทยนะครับที่ส่งน้ำมันเครื่อง Liqui Moly Formula นะฮะมาให้เราได้ทดลองใช้งานกันนะครับเปิดมาปุ๊บนะฮะเราก็เทลงไปนะครับ Formula จะไม่มีฟอยล์ปิดข้างบนนะฮะน้ำมันก็สีเหลืองอลามนะครับ CT125 นะครับหรือว่าเครื่องบล็อกเวฟประมาณ 125 cc หรือ 110 นะฮะเราก็ใช้แค่ 0.8 นะครับก็คือเทหมดกระป๋องได้เลยนะฮะ
Okay.
เรียบร้อยครับผมหมดกระป๋องนะฮะ แล้วก่อนจะปิดฝากันนะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำนะฮะเป็น Oil Additive นะครับ MOS2 นะฮะ Shooter เป็นสารเพิ่มชั้นฟิล์มนะครับให้กับเครื่องยนต์นะฮะวิธีใช้ก็ง่ายๆครับ1หลอดนะฮะต่อน้ำมันเครื่องประมาณ 1-2 ลิตรนะครับเป็นหลอดแบบนี้เราก็เปิดฝาแล้วเราก็ตัดจุกมันนะฮะแล้วก็บีบเข้าไปได้เลยนะครับภายในเนี่ยเป็นสารโมลิบดีนัมไดซัลไฟด์นะครับจะเข้าไปสร้างชั้นฟิล์มนะฮะเพื่อปกป้องเครื่องยนต์นะครับตัวครีมจะเป็นสีดำๆนะฮะแล้วเราก็บีบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับบีบหมดหลอดนะฮะใช้งานง่ายครับไม่เลอะมือด้วยนะครับตัวนี้จะช่วยปกป้องเครื่องยนต์นะฮะก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไปเกาะเป็นชั้นฟิล์มต่างๆในตัวผนังเสื้อสูบนะฮะเวลาเราจอดค้างคืนนะฮะน้ำมันเครื่องมันไหลลงแข้งหมดแล้วแต่น้ำยาตัวนี้หรือสารตัวนี้เนี่ยก็ยังคอยเกาะอยู่ที่เสื้อสูบของเรานะฮะเวลาสตาร์ทเครื่องเช้าๆเครื่องก็จะไม่สึกหรอนะครับและลดอาการสั่นของเครื่องยนต์ด้วยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการปิดฝาช่องเติมน้ำมันเครื่องนะฮะและเหมือนเดิมนะครับฝาที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นฝาแต่งของ
Okay.
Revolution นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน SP Moto นะครับถ้าใครอยากได้นะมีหลายสีด้วยจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง เดินเรียบ smooth คันนี้วิ่งมาจะ 30,000 โลนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับวิธีการเปลี่ยน O-ring นะฮะของฝาวาล์วนะครับให้กับเครื่องบล็อก Honda นะฮะซึ่ง CT125 หรือเวฟปาวารุ่นอื่นๆนะฮะก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับส่วนบล็อก Honda เครื่องใหม่ๆนะฮะที่ฝาวาล์วเขาเป็นแบบวงกลมแล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ไปนานๆแล้วจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่วิธีเปลี่ยนก็เหมือนกันนะถ้ามีปัญหานะครับผมส่วนสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะสเปรย์ทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับหรือว่าจะเป็นสารเคลือบชั้นฟิล์มต่างๆนะฮะที่เห็นในคลิปนะครับผมทิ้ง
Okay.
Link สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ